สวัสดีค่ะ เรานำเสนอดอกลำโพง 6.5 นิ้วเสียงกลางรุ่น PK-6100Y นะคะ หน้าดอกลำโพงนะคะ จะกันน้ำกันฝุ่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่พังง่ายนะคะลำโพงหน้าวัสดุอย่างดีขอบโฟมสีเหลืองนะคะ แม่เหล็กใหญ่ๆหนาๆเลยค่ะ มีความไวสูงรับสัญญาณเสียงได้ดี ไม่ต้องใช้กำลังขับมากนะคะจำนวนวัตต์จะอยู่ที่ 200 วัตต์ค่าโอห์ม 4-8 โอห์มความเร็วก็ 18 เดซิเบลค่ะ ขนาดแม่เหล็กนะคะจะกว้างที่ 100มิลลิเมตรหนา 20มิลลิเมตรนะคะ โครงเหล็กปั๊มสีดำหน้านูนนะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เสียงกลางมีความชัดเจนแม่นยำค่ะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทดสอบให้ฟังกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสียงดังฟังชัดพุ่งไกลเสียงไม่แตกไม่ขาดใช่ไหมคะ ขับเคลื่อนเสียงร้องได้อย่างทรงพลังเหมาะกับการฟังเพลงทุกแนวเลยค่ะ สามารถใช้ได้ภายในบ้านและในรถยนต์เลยนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ